ครับ ขึงผ้าแล้วนะครับ ก็ถมขอบผ้าครับบัดนี้ ถมขอบผ้าไว้ เพื่อเป็นตึงผ้าบ่ให้หย่อนลงนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ดินที่เราเอามาถมนะครับ สามารถปลูกผักปลูกหยังก็ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันจะซึมอยู่ทางล่างครับ ในขณะเดียวกันก็ เฮาก็สิสามารถ เฮาก็สิบ่ให้เห็น มองเห็นผ้าเลยเด้อครับ เวลาปล่อยน้ำเข้ามานี่ เฮามองมานี่สิบ่เห็นผ้าเลย สิเห็นแต่น้ำกับผักตัดกันนะครับ สิบ่ให้เห็นผ้านะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามไปในโตนะครับ <coughs> ด้านนี้คือในส่วนที่เฮาไล่ผ้ามาแล้วนะครับ เฮาก็สิคอยถมดินนำขอบมันมานำเรื่อยๆ ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ ลักษณะจั่งซี้แหละครับ จนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้